โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยกันนะครับผมในผมเอง AutoPHG นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม RoV กันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin ของ Yorn กันนั่นเองนะครับผมนะ skin นี้นั่นเองนะ Empyrean Champion อารีถ้านี่ผิดก็พอขออภัยกันด้วยกันนะครับนั่นแหละ skin นี้เนี่ยคือมันจะอยู่ราคามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ เออหนึ่งร้อยยี่สิบมั้งวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin กันใน rank กันนะครับนะ นี่เลยกด solo rank ไปเลยเอา อะไรเนี่ย โอเค กดต่อกันเลยนะครับอือหือเราก็เจอห้องอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค มา เลือก Yorn ทำไมเฮ้ยโอ้โหไม่ทันนะครับโอ้โหไม่ทันนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราตัดไปเกมถัดไปกันเลยนะครับ อืมโอเคตอนนี้เราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะ นี่เลย นะโอเคเลือก Yorn โอเคสวยทันนะครับ โอเคในที่สุดเราก็ได้เล่น Yorn สักทีนั่นเองนะซึ่งผมขอบอกนะตอนนี้นะครับว่าผมไม่ได้เล่น RoV มานานนะถ้าเล่นกะก็ขออภัยกันด้วยเลยกันนะเออเพราะฉะนั้นอาจจะเล่นเก่งหรือไม่เก่งบ้างบางครั้งก็ขออภัยกันด้วยนะกันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้มาเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะ อืมตอนนี้อารัมมาแล้วโอ้โหเรายิงไปก่อนเอาเรายิงไปก่อนนะ เฮ้ย อือหือให้มาหลอดแทงไปก่อนนะอือเอ้ยเอ้ยเทียวมาไอสัตว์อุ้ยอุ้ยเฮียไม่โอ้โหฟิกเกอร์หลบไปก่อนอืมอืมเดี๋ยวช่วยมาหลอดตีนะครับไอ้เฮียแม่งชิบหายแล้วกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ผมว่าไม่รอดอ่ะเอ้ยดีรอดไหม รอดไหมวะเอ้ยรอดว่ะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านก่อนดีกว่านะ โอเคเรากลับมาแล้วท่านผู้ชมโอ้โหตอนนี้มันตีบ้านเราตีป้อมเราใหญ่เลยนะ อือหืออารัมกับเทล มาสองตัวได้ผมน่ากลับมาหลอดน่าจะไหวนะ อือหือมันกล้ามาด้วย โอเค skill สองไปก่อนนะโอเคตี creep ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งมากันกล้าฝั่งมันมาโอ้โหท่านผู้ชม อือหือจะรอดไหมเนี่ยเอ้ยตีไปก่อนโอ้ยโอ้โห รอดไหมเนี่ยผมว่ารอด โอ้ยโอ้ยรอดรอดรอด อืมยิงไปก่อนนะโอ้โหมากันกล้ามันก็ skill มาด้วยอุ้ยเชี่ย เผลอไปเหยียบ skill ของมากันกล้าติดพิษเลยกู โอเคเดี๋ยวเราคุมป้อมไปก่อนนะโอ้ย อือ มันไปยังเนี่ยโอ้ยมากันกล้าอยู่ มากันกล้าฝั่งเราตีมากันกล้าฝั่งมันนะครับอือเดี๋ยว อืมตีเทียวก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยผม รอดโอเค เดี๋ยวเราวับกับบอก่อนนะ โอเคกูมาแล้วโอเคตอนนี้กำลังบวกอยู่เลย โอเคเดี๋ยวเราไปแจมด้วยอืมยิงอารามก่อนเอ้ยอารามจะตายไหมอี เฮ้ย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 ยิงยิงโอ้โหโอ้โหไม่ตายโอ้โหชิบหายแล้วกูเฮ้ย flicker อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยโอเค ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ โอ้โหตัวแม่งโคตรบางเลยอ่ะ Yorn เดี๋ยวเราว่ากลับบ้านก่อนนะ โอเคนะตอนนี้เราก็เกิด team fight อยู่นั่นเองนะอุ้ยฟิลเตอร์ซันไปอุ้ยอืม เอ้ยเอ้ย เอ้ยอืมเอ้ยเอ้ยจะฆ่าได้ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยโหนี่นี่อุ้ยแตกแตกไปดิ แตกไปดิอืมแตกไปดิครับอือหือนี่คิวมากันกล้าได้โอ้โห โหสงครามแย่งชิงมังกรนะโอ้โหนี่นี่นี่อือหือ เฮ้ยฟิลเตอร์ซันรัดไปโอ้โหฟิลเตอร์ซันว้าว โอ้รัดไม่ทันเลยนะนั่นเอง อืมตอนนี้เพื่อนเราก็บวกอยู่นะครับเออเหอตอนนี้จังหวะนี้เก็บอะไรตัวอะไรวะเก็บเทลไปได้นะครับอืมตอนนี้กำลัง team fight อยู่นะครับโอ้โหโอ้โหกำลังลุมยระระยำยับเลยนะครับโอ้โหนี่นี่นี่อือหือบัตเตอร์ฟลายคิวไปโคตรเยอะเลยนะครับโอ้โห โอเคตอนนี้นะครับดูเหมือนมากันก้าจะมาตีป้อมเรานั่นเองนะมาหลอดก็มาช่วยแล้วนะครับอือหือ ไปเลย skill ดึงไปโอ้โหติดคีรัวๆเลยอือหือโอ้จังหวะนี้บัตเตอร์ฟลายแล้วอือหือเราจะรัดวันนี้อีโอ้โห บัตเตอร์ฟลายคิวไปก่อนนะไอสัตว์บัตเตอร์ฟลายเอ้ยแย่งรัดกูอีก โอ้ นั่นแหละครับ <laughs> โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตีป้อมกันนะครับอือหือ โอเค ไปตีป้อมเลยพวกอืม เดี๋ยวเราอยู่ใกล้ๆเพื่อนไว้ก่อนนะ เฮ้ย ทีมมันมาแล้วว่ะจังหวะนี้ team fight ได้ไหม กดเรียกรวมกลุ่มเลย เอ้ยอือหือ ไปไปลืมตัวบวกเอ้ยอือหือเอ้ยอยู่หลังมาหลอดไว้เอ้ยอือหือยิงไปก่อนเลย เฮ้ยอืออือหือ เดี๋ยวต้องดูเชิงก่อน ตีป้อมตีป้อมตีป้อมก่อนอือเอ้ย team fight team fight ล่มว่ะอีโอ้โหโอ้โห team fight ล่มครับสวยจบ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมี team fight อยู่ในนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มยิงกันเลยอือเอ้ยเอ้ยลิโป้โอ้โหลิโป้หนีไปได้ เฮ้ยคิวได้ไหมวะเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ให้ป้อมศัตรูถูกทำลายไปแล้วนะครับโอ้โหเทล เฮ้ยเราต้องรักษาระยะห่างทางสังคมไว้อยู่นะครับทุยไม่ใช่ นะเพราะว่าตัวเราบางเฮ้ยยิงแวนก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยสังหารแวนไปได้นั่นเองนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวยิงไอ้นี่ไปก่อนโอ้โหติดคีรัวๆเลย หมายถึงคีบไปนะคีบอะเออ ยิงคีบไปก่อนอือหือ ตอนนี้เดี๋ยวเราวัดเชิงกันก่อนนะครับอือ เฮ้ยลิโป้มาลิโป้มาเออ นี่ตอนนี้เพื่อนเราก็ตีป้อมไปนะครับโอ้โหแล้วก็ยิงไปแล้วเอ้ยเอ้ยอือหือเฮ้ยอือหือ เฮ้ยป้อมแตกละเอ้ยยิงไปเลยยิงไปเลยเออแตกไปอีกหนึ่งทีครับไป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 อุ้ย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 อืมเออนั่นแหละ เออสวยเราคิวรำได้นะครับเออ อืมเราว่าเราถอยดีกว่านะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปช่วยบัตตีป้อมก่อนนะครับอือหือมันก็ฟันมันก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหอือหือแรงชิบหายเดี๋ยวเรากลับโปก่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจะจบเกมเลยไหมเนี่ยอืมเดี๋ยวเราไปด้วยอือหือ ไป ที่ไหนมี teamfight ที่นั่นต้องมีกู ไปไปนะเฮ้ยเฮ้ย กูเห็นไอ้แวนไอ้แวนนี้เจออือเอ้ยโดนบัตแย่งรัดไปอีกทีนะครับอืมหรือเราไปแย่งรัดมันวะเฮ้ยหรือมันจะไม่เกิด teamfight วะ โอเคเดี๋ยวเราไป บนเล่นบนกันดีกว่านะครับเอ้ยเดี๋ยวเราไปเอานกก่อน โอเคมาเอานกละ โอเคเดี๋ยวเราไปตีป้อมเลยไหมเออ ว่าอย่าเลยยังไม่มีมาหลอดมาเป็นเพื่อนเออไม่ใช่มาเป็นแทงเออไม่ใช่มาเป็นเพื่อนเออนั่นแหละ โอเคเดี๋ยว เราว่าเราอย่าไปคนเดียวเลยดีกว่านะ โอ้โหตอนนี้เราคาดเดาเกมไม่ได้เลยนะ อืมเอมิลี่ก็อยู่ใกล้ด้วยใส่เดี่ยวกับอารัมเลยไหมเนี่ยอืมเอ้ยเพื่อนมาละโอเค น่าจะพอใส่เกี่ยวได้ละ เอ้ยยิงไปหนึ่งทีอือหืออือหือไม่ตายอึดชิบหายอารัมนี่โอ้โห อือหือจังหวะนี้เริ่มเกิด teamfight แล้วครับ ยิงไปก่อนอารัมโอ้โหติดขี้รัวๆเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือ อุ้ย skill หนึ่งเป็นหนึ่งที ยิงเทวเทวเทวอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายโอ้โหตาย ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการพากย์สดกันนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยทีมเราก็ได้ ทำการทำลายป้อมบนไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะ ตอนนี้ศัตรูไม่เหลือป้อมแล้วนะครับอือจังหวะนี้เกิด teamfight แล้วนะครับโอ้โหอะไรเนี่ยจับโดนล็อกโอ้ยมากินก้าจับโดนล็อกนะครับโอ้โหบัตเตอร์ไฟโอ้โหบัตเตอร์ไฟตายได้เองนะโอ้โหเอ้ย บัตเตอร์ไฟมีเกาะเกิดเออ แล้วก็อือหือ โอเคไปไปไปเฮ้ยจังหวะนี้จบบ้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันกล้าตีไปนะ โอเคเหลืออีกสิบวิเราจะเกิดนะ โอเค โอเค teamfight ไม่เกิด โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนในนั่นเองนะครับนะให้จังหวะนี้จบได้หรือเปล่าครับเนี่ยอุ้ยอือหือจังหวะนี้เนี่ยอือหือฝั่งนั้นตายไปสองตัวนะครับโอ้โหจังหวะนี้ super creep เรามาแล้วนะอืม skill หนึ่งเป็นหนึ่งทีโอ้โหติดคีรัวๆเลยนะครับอารัมแล้วก็อุ้ยอุ้ยฟิลเตอร์ซ้ำอีกหนึ่งทีโอ้โหมันก็โคตรอึดชิบหายนะอุ้ยอุ้ยอืออือหือผมว่าเอ้ยผมว่าไม่รอดอ่ะโอ้โห เกือบตายโอ้โหเกือบตายเอง เกือบตายเลยกูโอเคเดี๋ยวว่ากลับบ้านก่อนนะครับมาแล้วนั่นเองนะครับผมนะมีแนวโน้มว่าจะเกิด
โอเคเรา
teamfight นะเอ้ยไม่ต้องพูดหรอกแม่งน่าจะเกิดแหละเออ skill หนึ่งไปอีกหนึ่งทีนะครับโอ้โหติดคีรัวๆเลยนะครับเออยังหมด AutoPHG เอ้ยเอ้ยโหโอ้โห flicker ไปหนึ่งทีโอ้โห teamfight ล่ม แตกหมดเอ้ยยังไม่แตกหมดเอ้ยโอ้โห หนีดีกว่าเรา แม่งโอ้โห หนีดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว warp กลับบ้านก่อน โอเค อืม เฮ้ยชิอารัม เชี่ยเกือบไปแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเกือบไปแล้วท่านผู้ชม โอ้ จังหวะนั้นโคตรซิทคอมเลย ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเกิด team fight แล้วนะครับโอ้โหแต่ทีมเราเหลือเอมิลี่กับเรานะครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายกูโดนจับล็อกโอ้ my god โอ้ยโดนลุมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหตาย โอ้ยท่านผู้ชมอย่าว่าผมกากนะก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะว่าผมไม่ได้เล่นมานานมากนั่นเองนะ นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาตี Dark ก่อนนั่นเองนะโอเค Dark ตายแล้ว โอเค มาโอ้โห โอ้โห ออร่าแบบนี้แม่งโคตรสวยเลย ไอ้เหี้ยโคตรสวยโอเคเดี๋ยวเราไปตีมังกรต่อนั่นเองนะตี Dark เสร็จแล้วตีมังกรต่อโอ้โห <laughs> นั่นแหละโอเค เราไปนะครับอือ ยิงไป ไป เออโอเคมาหลอกได้เดี๋ยวเราอันนี้ก่อนนะครับ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงตัดต่ออยู่ โอเคได้เองนะครับผมนะ โอเค เลขมังกรมาแล้วนะครับ อือหือ เริ่มกลุ่มโอเคจังหวะนี้กำลังจะเกิด team fight นั่นเองนะครับผมนะ โอเค แล้วก็อือหือโอ้โหโอ้ยโอ้โหเราเจ็บหนักนั่นเองนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืมเออติดคลิปไปดีครับโอ้โหชิบหายละ โอเคหลบก่อนโอ้โหแวนมาโอ้โหแวนมาอย่างนี้ก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีโอกาสรอดอยู่โอ้โหเกือบไม่รอดเลยนะครับ อือหือเอ้ยโอ้โห อือหือ ทีมไฟจะล่มไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย จบได้นะ เฮ้ยหรือจบไม่ได้ว่าโอ้โหลิปโป้มาโอ้โหจบแล้วผมว่าจบแล้วผมผมหนีแล้วผมผมผมไม่ช่วยเพื่อนแล้วเออ กลัวแต่กลัวเอ้ยอือหือโอ้โห เพื่อซอนช่วยไปหนึ่งทีนะช่วยมังก้า โอเค ผมว่ามังก้าไม่รอดหรอกเออ ยังไงก็ไม่รอดอ่ะเหลือกูคนเดียวโอเคสวย มากูมากับกองทัพ super creep แล้วอือหือตอนนี้เกินทั้งทีมแล้ว กูว่าจบได้แน่นอนเอ้ยอือหือติด creep ไปรัวๆลิโป้โอ้โหโอ้โห อือหือเรายืนหลังไว้ก่อนเอ้ยฟิโดซันไปโอ้โหมาหลอดได้โอ้ยเฮ้ยเอ้ยรอดอยู่รอดอยู่เฮ้ยอืมจัดไป จี จี Easy ครับผมนี่ โอเคตอนนี้เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ นี่เลยนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันซิว่าใครจะเป็น เอ็ม วี พี แน่นอนไม่ใช่กูแน่นอนไม่ต้องลุ้นบัตเตอร์ไฟแน่นอน มา เราจะมาลุ้นกันเลยนะครับอืมไม่ต้องสืบหรอกบัตเตอร์ไฟ เอ็ม วี พี แน่นอนคิวรัวคิวรัวๆเลย เออผมอยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะมาดูสกอร์ก่อนนะห้าเจ็ดสิบสามโอ้โห คิวห้าตายเจ็ด assist สิบสามนะ <laughs> ก็ ก็อย่างนั้นนะครับ ก็ Yorn ตัวที่บานนะ นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอกดติดตามกด subscribe คอมเมนต์กดแชร์กันกับสามในคลิปนี้ผมขอกดสวัสดีครับ ผมขอบอกนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้พากย์สดๆนั่นเองนะครับผมนะ ผมอัดไว้ไว้แล้วแล้วก็มาพากย์ในการตัดต่อนะครับผมนะพอดีผมกดอัดแล้วลืมเปิดไมค์นะนะครับผมนะโคตรซวยเลยกู